สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการโยธาน่ารู้มาพบกับท่านในงานทดสอบสะพานนะครับ ก็เป็นสะพานแห่งหนึ่งแล้วครับเราจะให้ท่านรู้ว่าในกระบวนการทดสอบสะพานนั้นทำอย่างไรนะมีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับก็ต้องขอแนะนำให้รู้จักกับรองศาสตราจารย์ดร.กิตติภูมิ รอดสินนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับครับผมอาจารย์ครับผม
ครับก็อยากจะเรียนถามอาจารย์ครับว่าการทดสอบสะพานที่เรามายืนอยู่ที่นี่นะครับ วัตถุประสงค์เพื่ออะไรแล้วก็มีกระบวนการอย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับเชิญครับ
ครับ การทดสอบสะพานนะครับวัตถุประสงค์เพื่อให้มั่นใจว่าสะพานนี้เนี่ยนะครับยังสามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้อย่างปลอดภัยกระบวนการในการทดสอบสะพานเนี่ยนะครับอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องดูก่อนว่ากลไกการรับน้ำหนักของสะพานเนี่ยนะครับสะพานเนี่ยรับน้ำหนักได้อย่างไรนะครับเริ่มต้นเนี่ยเมื่อรถบรรทุกวิ่งมาบนสะพานนะครับ น้ำหนักของรถบรรทุกเนี่ยจะถ่ายมายังพื้นนะครับ
ครับ
พื้นสะพานและจากพื้นสะพานเนี่ยก็ยังถ่ายมาที่คานนะครับ
ครับ จากพื้นลงคาน
จากพื้นลงคานทั้ง4 ตัว
ครับก็เหมือนกับระบบอาคารทั่วไป
ระบบอาคารทั่วไป
พื้นคานครับ
ครับแล้วจากคานก็ถ่ายมาที่เขาเรียกว่า cross beam นะครับ
ครอสบีมครับ
แล้วก็ถ่ายไปยังเสาแล้วก็ลงไปที่ตัวเสาตอม่อแล้วก็ฐานรากนะครับ
เสาตอหม้อแล้วลงไปฐานรากข้างล่างครับ
ทีนี้เนี่ยจุดที่สำคัญในการรับน้ำหนักของโครงสร้างเนี่ยสะพานเนี่ยนะครับก็คือพื้นกับคานอันดับแรกก่อนที่เราจะเห็นอยู่ด้านบนนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะถ่ายน้ำหนักลงบนคานจุดที่เรากังวลมากที่สุดสำหรับการรับน้ำหนักของโครงสร้างสะพานนะครับก็คือตัวคานนะครับเป็นหลักนะครับที่จะเป็นตัวรับน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเยอะและเกิดความเสียหายมาก
ครับ แล้วเราจะพิสูจน์ทราบได้อย่างไรว่าไอ้ตัว
ครับ
คานเนี่ยมันยังสามารถรับน้ำหนักได้ดี อาจารย์มีอะไรเป็นตัว
ครับ
ยืนยันหรือตรวจวัด
เชื่อ ครับทีนี้เนี่ยในการยืนยันหรือตรวจวัดกำลังรับน้ำหนักของคานเนี่ยก็เหมือนกับเราเรียนวิชา Theory of Structure นะครับสิ่งที่เราอยากจะรู้ว่าคานเนี่ยรับน้ำหนักได้หรือไม่ได้เนี่ยนะครับเราอยากจะดูว่าโมเมนต์ที่ถ่ายมาที่คานเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่
ครับ
ครับและโครงสร้างของคานเนี่ยยังสามารถรับน้ำหนักได้หรือเปล่าแต่ทีนี้เนี่ยในกระบวนการวัดโมเมนต์ที่ถ่ายมาที่คานเนี่ยนะครับเราไม่สามารถวัดได้โดยตรง
ครับ ครับ
เราก็จะวัดจากการยืดหดตัวของผิวคาน
ครับ
นะครับรวมถึงวัดจากการแอ่นตัวของคาน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเซ็นเซอร์ที่เราจะวัดความสามารถในการรับน้ำหนักของคานเนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นการวัดค่าความเครียดที่เกิดขึ้นนะครับบริเวณคานนะครับ
ครับ ครับ
และวัดระยะการแอ่นตัวของคานนะครับอันนี้เอาอย่างง่ายๆ
อ๋อครับ ครับก็คือวัด strain แล้วก็ deflection
ครับ วัด strain และ deflection
แล้วก็จาก strain ก็แปลงเป็น stress
แปลงเป็น stress
อ่า
แปลงเป็นโมเมนต์ตามหลักการที่เราเรียนในวิชา RC Design
ครับแล้วทีนี้มันมี
ครับ
limit ไหมครับว่าโอเค limit อยู่ที่ตรงไหนที่จะยอมรับได้
มีครับเนื่องจากว่าไอ้ตัว strain ตรงนี้เนี่ยนะครับ หลักการของ strain ว่าจะมีค่ามากหรือน้อยเนี่ยจะลิงก์กับโมเมนต์เนี่ย นะครับเราก็จะดูว่าค่า strain เนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยถ้าเป็นระบบคาน pre-stressed concrete เนี่ย strain จะต้องไม่เกิน cracking strain นะครับ
อืม
ของคอนกรีต
ครับ
เราก็จะสามารถวัดได้โดยตรงหรือ
ครับ
deflection ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ไม่ควรจะเกิน L ส่วน 800 นะครับ
อ๋อ L ส่วน 800หมายถึงว่าของไอ้ตัวค่า span
ก็คือในสภาวะ working ของตัวค่าความยาว span
ของคานนะครับครับ
นะครับ เช่นคานยาว 10 เมตร deflection ก็ ไม่ควรเกินตีซะนะครับ1เซนแล้วกัน
อ๋อครับครับ
นะครับ ไม่ควรเกินถ้าเกิดเกินเนี่ยก็แสดงว่าคานเนี่ยเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับเอาคร่าวๆ
ครับ ครับแล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการติดไอ้ตัว
ครับ
strain gauge
ครับ
แล้วอาจารย์ติดทุกคานไหมครับ
ตอนนี้เราติด strain gauge ทุกคานครับทั้งหมดมี 4ตัวเพื่อจะดูว่าคานในแต่ละตัวเนี่ยรับน้ำหนักมากหรือน้อยแค่ไหน
อ๋อ ครับ
ครับถ้าตัวไหน
อืม
strain ขึ้นเยอะก็แสดงว่ามัน shear load เยอะ strain ขึ้นน้อยก็
อืม
shear load น้อย นะครับ
เออ
รวมถึงวัด deflection ในทุกๆคานด้วยนะครับ
หมายถึงว่า แล้วพื้นเกี่ยวข้องไหมครับ
พื้นเกี่ยวข้องครับแต่ทั้งนี้เนี่ยเนื่องจากพื้นเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นต้องตรวจวัด
อ๋อ เพราะนั้นก็จะมีวัดเฉพาะแค่คาน
มากนัก วัดเฉพาะแค่คาน
แล้วสองช่วง
ครับ
span
2ช่วง span เนื่องจากแต่ละ
เออ
span เนี่ยมี span เท่ากันเราก็สามารถเลือก
อ๋อ
span ในที่เราสามารถตรวจวัดได้ง่ายได้
เราวัด span เดียวได้ไหมครับสมมติว่าเราเอา span เดียวพอได้ไหมหรือว่า
ได้ครับ
มันไม่น่าเชื่อถือ
span เดียวก็ได้ครับก็เนื่องจากว่าคอนกรีตเนี่ย
อ๋อ
มีอายุเรียกว่าใกล้เคียงกันสภาพคานหรือสภาพคอนกรีตเนี่ยก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันโดยปกติการตรวจวัดสะพานเนี่ยเราก็จะมีการตรวจวัดเพียงแค่เป็นตัวแทนสัก
อืม ครับ
1-2 span
ครับ
นะครับแต่ในกรณีนี้เราวัด2
ครับ
span เพราะว่าเราอยากจะดูความสอดคล้องกัน
อืม
ระหว่างสะพานที่มี span ที่1กับ span ที่2ว่า ลักษณะของ deflection ลักษณะของ strain เนี่ยมีความใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ
ครับแล้วทีนี้ไอตัวน้ำหนักบรรทุกเนี่ยเหมือนตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย
ครับ
รถที่วิ่งก็เป็นรถสัญจรทั่วไปแต่เวลาเราทดสอบเนี่ยเราต้องทดสอบในกรณีที่มันอาจจะเป็นกรณีที่เป็น
ใช่ครับ
severe case นะครับ
ครับ
น้ำหนักบรรทุกเนี่ยอาจารย์ใช้น้ำหนักบรรทุก ตัวไหนเป็นตัวกำหนดในการที่วิ่งเพื่อที่จะดูผลกระทบ
น้ำหนักบรรทุกเนี่ยเราอยากจะใช้น้ำหนักสูงสุดนะครับตามที่กฎหมายกำหนด
อืม ครับ
นะครับ ในการทดสอบครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้รถบรรทุก 25 ตันนะครับ
อ๋อ
จำนวน 2 คันวิ่งตามช่องจราจร
วิ่งเหรอครับ อ๋อ
เราก็จะ vary load case ต่างๆเช่นมี 2 คันอยู่บน span เดียวกัน
อ๋อ
มี 1 คันอยู่ span เดียวกัน
อ่า
ครับแล้วก็วิ่งด้วยความเร็วต่างๆกันเพื่อจำลองลักษณะการใช้งานจริงของตัวสะพานนี้ครับ
แล้ว speed limit มี speed ไหมครับมีความเร็ว
speed เราโดยปกติเราก็จะวิ่ง 20 40 10 นะครับตามความเร็วที่กฎหมายกำหนดสำหรับรถบรรทุก
อ๋อ อ๋อนี่คือ speed ตามกฎหมายเป็นหลัก
นะครับ ตามกฎหมายเป็นหลักนะครับแต่ในบางครั้งเราก็จะเจอว่ารถบรรทุกที่ใช้งานจริงเนี่ยก็อาจจะมีน้ำหนักมากกว่า
อ๋อครับ มากกว่า
รถที่เราใช้ทดสอบ
แต่ว่าเราก็ต้องยึดถือตามที่มาตรฐานกำหนดถูกไหมครับ
นะครับ ใช่ครับตามที่มาตรฐานกำหนดครับแล้วในการทดสอบครั้งนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการติดตั้ง
ครับ
strain gauge นะครับจะสังเกตเห็นว่าก็จะมีทีมงานติดตั้ง
ครับ
strain gauge
ครับ
ณจุดต่างๆโดยที่ลักษณะของคานตัวนี้เนี่ยจะเป็นคาน simple beam นะครับจุดที่โมเมนต์สูงสุดเนี่ยก็คือบริเวณที่กึ่งกลางคาน
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นนี่ก็คือติดตรงกึ่งกลางคานนะครับ
ครับเน้นที่กึ่งกลางคานเป็นหลัก ครับ
อ๋อแล้วแต่ละ strain gauge นี้จะโยงไปกับ Data Logger
ใช่ครับแต่ละ strain gauge เนี่ยก็เดี๋ยวจะโยงไปเข้ากับตัวระบบส่งสัญญาณแบบไร้สายนะครับซึ่งระบบนี้เป็นระบบใหม่ที่เราจะลดการใช้สายไฟฟ้าไปนะครับ
อ๋อระบบไร้สาย ครับ
ก็คือในแต่ละจุดเนี่ยมันจะมีตัวส่งสัญญาณไปที่ระบบรองรับซึ่งตัว ระบบรองรับเนี่ยจะสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้
อื
ครับเราก็จะสามารถเห็นการแอ่นตัวหรือเสียรูปของสะพานเนี่ย
ม
ได้โดยที่ไม่ต้องต่อสายไฟไปนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับผู้อำนวยการสำนักสะพาน กรมทางหลวงนะครับครับก็อยากจะให้นายช่างช่วยกรุณาแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายทวีศักดิ์ รุจิจรรยาวัฒน์นะครับ ผู้อำนวยการสำนักก่อสร้างสะพานกรมทางหลวงครับ
ครับนายช่างครับวันนี้เรามากันอยู่บริเวณใต้สะพานแห่งหนึ่งนะครับใช้คำว่าแห่งหนึ่ง <laughs> ครับตอนนี้ภารกิจคือ มาทำอะไรครับนายช่างครับ
วันนี้นะครับเราก็มาทำการนะครับ ติดเครื่องมือนะครับ เพื่อทดสอบ ความสามารถในการรับน้ำหนักบรรทุกของสะพานแห่งนี้ครับผมเพราะว่าสะพานแห่งนี้นะครับ มีการใช้มานาน เกินกว่า 40 ปีนะครับเราก็มาดูว่าปัจจุบันเนี่ย ความสามารถในการรับแรงรับโหลดเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ครับแล้วปกติเนี่ยสะพานเราจะต้องมีการตรวจสอบในลักษณะนี้ทุกสะพานไหมครับในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงครับ
เบื้องต้นนะครับผมสะพานทุกตัวของเราก็จะมีการตรวจสอบนะครับหลายมิติด้วยกันนะครับเช่นตรวจสอบเชิงประจักษ์คือ Visual Inspection นะครับที่จะตรวจสอบสะพานนะครับโดยใช้สายตานะครับ โดยเจ้าหน้าที่หมวดทางหลวงของเราหรือทางศูนย์สะพานที่เราดูแต่ละพื้นที่แต่ละภาคแต่ละส่วนนะครับผมนะครับ แล้วถ้ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สะพานนะครับอาจจะมีเรื่อง defect หรือข้อผิดพลาดปุ๊บเนี่ยก็มีการตรวจสอบเชิงลึกอีกทีหนึ่งครับผม
อ๋อครับเพราะนั้นก็แสดงว่าสะพานที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงก็จะต้องมีการ ดูแล เพื่อซ่อมบำรุงเพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่า มีความปลอดภัย
หลังจากการก่อสร้างอาจารย์ครับ การดูแลรักษาสะพานเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากว่าสะพานนะครับถนนเนี่ยมีการใช้ทุกวันและทุกวัน
ครับ ครับ
การดูแลรักษาการตรวจสอบทุกวันนะครับเป็นสิ่งจำเป็นที่สร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้เส้นทางครับ
ครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นภารกิจที่มีความสำคัญมากนะครับของทางกรมทางหลวงนะครับไม่ทราบว่าแล้วในช่างมีอะไรจะฝากไว้ไหมครับสำหรับสะพานที่เรากำลังจะดูกันนะครับ
อย่างนี้ครับ จะบอก ทั้งฝ่ายวิศวกรรมนะครับพี่น้องของเราชาววิศวกรคือ
ครับ
การทำงานทางวิศวกรรมทางช่างนะครับมีความหลากหลายของงานเช่นงานก่อสร้างสะพานก่อสร้างถนน หลังจากก่อสร้างเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ต้องใช้ความรู้ในการที่จะมาสำรวจตรวจสอบสะพานเป็นระยะระยะนะครับ การตรวจสอบเป็นอย่างไรเราสามารถใช้ความรู้ทางวิศวกรรมของเราในการตรวจสอบสะพานนะครับตั้งแต่ตัวเสาเข็มคอลัมน์ cap beam ไม่ติดพื้นสะพานนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าโครงสร้างสะพานสามารถรับน้ำหนักได้ตามที่เรากำหนดครับผม
ครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนผู้ใช้สะพานทั่วประเทศไทย
ครับ
ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงก็มั่นอกมั่นใจได้นะครับ
มั่นใจได้เต็มร้อยครับผมในส่วนของการใช้งานนะครับผมตามนี้เลยครับอาจารย์ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่บนสะพานที่เรากำลังจะทำการ ตรวจสอบความแข็งแรงนะครับ ก็อยากจะเรียนถามนายช่างทวีศักดิ์ว่าโปรแกรมในการตรวจสอบสะพานเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับอาจารย์นายช่างครับ
อาจารย์ครับการตรวจสอบสะพานของเรานะครับกรมทางหลวงเนี่ยก็มี3นะครับหลักด้วยกันคือ1ก็คือตรวจสอบ แบบ routine inspection นะครับ
ครับ
2ตรวจสอบแบบ principal inspection 3คือตรวจสอบแบบ Special Inspection นะครับ
ครับ
ทั่วๆไปเนี่ยหมวดทางหลวงนะครับ ก็ตรวจสอบโดยใช้ Routine Inspection ตรวจสอบทุกวันไปเรื่อยด้วยสายตา
อ๋อดูด้วยสายตา
ว่าพื้นมีรอยแครก ทางเท้ามีรอยบิ่น
ครับ
แล้วสะพานได้เสียหายครับ สายตาพิสูจน์ทราบได้
อันนี้คือเป็นประจำเป็นกิจวัตร
ประจำมาเลยนะครับ
ครับครับ
ส่วนถ้าเมื่อเกิดเสียหายแล้วเชิงลึกก็ใช้วิธี principal inspection
อ๋อเป็น principal inspection
เป็นหลักเลยครับว่าเป็นไงบ้างลง detail ครับผม
อ๋อลงรายละเอียด
ถ้าโครงสร้างที่พิเศษพิเศษนะครับ ก็กลายเป็น Special Inspection ในการตรวจสอบแบบเชิงลึกอีกทีหนึ่งครับผมโดยผู้เชี่ยวชาญครับ
ครับแล้วอย่างสะพานที่เรากำลังจะทดสอบในวันนี้เนี่ยอยู่ในประเภทใดครับ
ตรงนี้ตรวจสอบเชิงลึกครับ เพราะตรวจสอบเรื่องของความสามารถในการรับน้ำหนักของโครงสร้างสะพาน
ครับอ๋อนี่คือเป็น special inspection นะครับ
Special แล้วครับ ถูกต้องครับ เพราะว่ามีการติดเครื่องมือนะครับ เพื่อพิสูจน์ทราบว่าสะพานตัวนี้เมื่อใช้งานมาแล้ว 40 กว่าปีเนี่ยมีความสามารถในการรับแรงรับโหลดได้อย่างไรครับผม
ครับผมแล้วมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับสะพานแห่งนี้ไหมครับ
ก็แนวโน้มครับพอพิสูจน์เสร็จปุ๊บนะครับ ก็เรื่องของการตรวจสอบแล้วก็ต้องมีการซ่อมแซม
ครับ
ซ่อมแซมสะพานตัวนี้นะครับ สามารถยังคงใช้งานให้กับรถที่ใช้สัญจรได้ผ่านมาผ่านไปตลอดเวลาครับ
ครับก็หมายว่าก็คือซ่อมแซมให้มีคงสภาพอยู่ได้
ซ่อมแซม ใช่
ส่วนเรื่องการจะปรับปรุงการก่อสร้างใหม่นั้นไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ปรับปรุงการก่อสร้างใหม่ก็เป็นขั้นตอนต่อไป เพราะว่าเราดูเรื่องของปริมาณการจราจร
อ๋อ
เพราะว่าสะพานแห่งนี้นะครับ สร้างมานานแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนนะครับสะพานเนี่ยอาจจะสามารถรองรับปริมาณการจราจรได้มาก
ครับ
วันนี้เห็นไหมครับว่ารถเยอะมากเลย
ครับแล้วก็มีขนาดหนักด้วย
ใช่
ครับ
อย่างน้อยอาจจะต้องมีการขยาย เพื่อรองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มมากขึ้น
แต่ว่าก็เป็นเฟสต่อไปหลังจากนี้
เฟสต่อไปครับ เฟสต่อไปครับ
ครับในวันนี้เราก็คงแค่มาตรวจสอบความแข็งแรงนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าครั้งนี้เป็น Special Inspection เพราะว่ามีการติดเครื่องมือนะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับ ก็คงได้ข้อมูลจากในช่างทวีศักดิ์นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็คงจะขอคุยกันในช่างแขวงนะครับ ในช่างแขวงในฐานะที่เป็นผู้ควบคุมนะฮะการทดสอบน้ำหนักบรรทุกในวันนี้นะครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับในช่างแขวงนะครับในช่างแขวงช่วยแนะนำตัวเองหน่อยสิครับ
สวัสดีครับ ผมสุมิตร อนุนิวัฒน์ผู้อำนวยการแขวงอุดรธานีที่2ครับ
ครับก็ในช่างครับวันนี้เรากำลังจะมาทดสอบความแข็งแรงของสะพานเนี่ยที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับเรากำลังทำอะไรอยู่ครับในช่างครับ
กำลังทดสอบการรับน้ำหนักของสะพานนะครับ
ตอนนี้ปิดการจราจรเหรอครับ
ปิดการจราจรครับ
ครับแล้วรถบรรทุกที่ใช้นี้หนักเท่าไหร่ครับ
หนัก 25 ตันครับ
25 ตันแล้ววิ่งข้างเดียวหรือว่าวิ่ง2เลนมาเจอกันครับ
ก็จะมีหลายหลายเลเวลนะครับ ก็คือวิ่งข้างเดียวแล้วก็วิ่งสองเลน แล้วก็วิ่งพร้อมกันทั้งสองเลน
อ๋อหมายถึงว่าให้น้ำหนักหนักที่สุดในเงื่อนไขการรับน้ำหนักใช่ไหมครับ
ครับ
ครับแล้วในช่างครับทำไมเราถึงต้องมีการมาทดสอบในวันนี้ครับ
อ๋อครับ ก็คือสะพานตัวนี้นะครับ มันเป็นสะพานที่ก่อสร้างมานานนะครับ
ครับ
ตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. 2521นะ
ครับ
มาถึงวันนี้ก็ประมาณ 40 กว่าปี
ครับ
นะครับ ก็ด้วยหนึ่งก็เป็นสะพานแคบนะครับสองก็
อืม
สะพานตัวนี้เคยมีการซ่อมบำรุงรักษาเมื่อปีประมาณปี 40 นะครับ
อืม
ตอนนั้นมันเกิดการ ดูเวลมันขาดนะครับ
อืมอืม
แล้วตัวสะพานนี่เกิดการสไลด์ออกด้านข้าง
อืม
ทางศูนย์สะพานน้ำพองนี่ก็ได้ซ่อมโดยการยกขึ้นแล้วก็ดึงกลับปรากฏว่ามันไม่กลับเพราะว่ามันเหมือนโดมิโน
อืม
มันจะล็อกกันตลอดก็เลยใช้วิธี
อืม
ล็อกไม่ให้มันขยับไปอีกครับเอาแค่เนี้ยขยับแค่เนี้ยก็พอ
แม่ขยับอีกต่อไป อืม แล้วตอนนี้มันขยับเพิ่มขึ้นไหมครับในช่าง
ผมคิดว่าไม่น่าจะเพิ่มนะแต่ว่า
อื ม
มันจะ ค่อนข้างจะ สั่น
ความกังวลของเราคือ
ความกังวลก็คือหนึ่งนะครับสายทางสายเส้นนี้เป็นทางสายหลักที่
อ๋อ
เชื่อมโยง บึงกาฬนครพนมสกลนครบางส่วนและก็อุดรบางส่วน
ครับ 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 ครับ
ที่ประชาชนผู้ใช้ทางเนี่ยเขาจะเดินทางเข้ามาสายสองนะครับ
อ๋อ
สายสองสายหลัก สายมิตรภาพนะครับ
ครับ
ก็ทำให้ปริมาณจราจรมากถึง 22,000 คันต่อวัน
อ๋อโอ้22,000 คันต่อวันเลยแล้วรถบรรทุกหนักเยอะไหมครับสัดส่วน
ซึ่ง ประมาณสัก 10%
อ๋อ 10%
ครับ 10% เฉพาะธรรมดานะ
ครับ
10% แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหมี่ป้อยหรือว่าหน้าพืชผลทางการเกษตรที่จะต้องเข้าโรงงานผมว่าน่าจะเกิน 10%
โอ้มากขึ้น
ครับ
แสดงว่าก็มีการใช้สะพานแห่งนี้ทีเดียวเลยหมายว่ามีการ
ที่เดียว
รองรับปริมาณการจราจรที่หนาแน่นด้วยแล้วก็มีรถบรรทุกหนักด้วยเพราะฉะนั้นก็
ครับ ครับ
45 ปีของการใช้งานก็มีการเสื่อมไปตามกาลเวลา
ครับ
นะครับวันนี้เราก็เลยมา
เทสนะครับทดลองแล้วก็ คิดว่าตัวนี้เป็นการสร้างความมั่นใจให้ประชาชน ที่เดินทางนะครับ
ครับ
ว่ามันยังสามารถใช้งานได้
ครับ
เพราะว่าสะพานตัวนี้เราจะทำเป็นสะพานเบี่ยง เราจะก่อสร้างสองข้าง
อ๋อ
ตรงกลางก็จะทุบทิ้งไปเลย
หมายถึงว่านี่โครงการในอนาคตซึ่งไม่รู้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ ทีนี้ ปริมาณจราจรเยอะเนี่ยถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยมันติดหัวท้ายข้างแล้วเป็นกิโลถึง2 กิโล
อืม ครับ
ซึ่งจะเป็นนะจำเป็นต้องขยายแล้วก็ ด้วยสะพานที่เก่าก็ควรจะทุบทิ้ง ทำใหม่
อืมครับครับโอเคนะครับก็ได้ท่านผู้ชมครับก็คงได้ทราบข้อมูลนะครับเกี่ยวกับสะพานแห่งนี้นะครับว่าสาเหตุความจำเป็น ในการที่ต้องมีการมาตรวจสอบในวันนี้นะครับ ครับก็ต้องขอบคุณนายช่างมากนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณภูวดลใยดีนะครับคุณภูวดลเป็นวิศวกร
ครับผมครับ
ของภาควิชาครุศาสตร์โยธานะครับวันนี้คุณภูวดลมาทำอะไรกับสะพานนี้ครับ
ก็วันนี้ผมได้รับหน้าที่มาติดตั้งตัวเซ็นเซอร์ครับตัวตรวจวัดก็จะเป็นตัว
ครับ
strain gauge นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัว LVDT
อ๋อมี LVDT ด้วย
มี LVDT ด้วย แล้วก็มีตัว accelerometer ครับ
อ๋อติดสามอย่างเลยเหรอฮะ
ตัว ครับผมใช่
โอเคแล้วมันติดยากไหมครับในวิธีการติด
ก็มันจะมีขั้นตอนรายละเอียดเล็กๆครับเพื่อป้องกันอุปกรณ์เสียหายด้วยแล้วก็กับโครงสร้างด้วยอะไรพวกนี้ครับที่เราต้องมีข้อควรระวังนิดนึงแต่โดยรวมก็ไม่ได้ยากครับจะมีขั้นตอนที่แน่ชัด
ครับ ครับ แล้วมันใช้เวลานานไหมครับหมายว่าในการติดก่อนที่เราจะเริ่มทดสอบเนี่ยเราคงไม่ได้ทดสอบวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
เราก็ต้องติดให้เสร็จก่อน
ใช่
ครับใช้เวลานี่มาเริ่มติดตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ย
ผมมาถึงตรงนี้ประมาณสักเที่ยงครับผมก็
อ๋อ
เริ่มมีการตั้งนั่งร้านเพื่อจะได้ทำงานได้ง่าย
ครับ
นะครับแล้วก็มีตัว ขา LVDT ที่ต้องตั้งบนนั่งร้าน
อ๋อ
ครับก็จะมีขั้นตอนที่ใช้เวลาพอสมควร
หมายถึงว่าขา LVDT นี่อยู่บนนั่งร้านเหรอครับ
ใช่ จะเป็นขาตัวนี้ครับก็คือ จะยืดหดได้ก็เราจะตั้งได้บนพื้นก็ได้หรือจะตั้งข้างบนก็ได้อันนี้ก็จะแล้วแต่สภาพหน้างานด้วยครับก็จะไม่ตายตัวครับผม
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ อ๋อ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  แล้วนี่ติดกี่สแปนครับ
วันนี้มี2สแปนครับก็จะมี
อ๋อหมายว่าต้องติดให้เสร็จ2สแปนวันนี้
ใช่ครับ
และพรุ่งนี้ถึงจะเริ่มทดสอบ
พรุ่งนี้เริ่มทดสอบครับ
โอเคก็ทำมาหลายสะพานแล้วยังครับเนี่ยประสบการณ์
ก็มีพอมีบ้างครับ <laughs> ครับ
ก็มีนะก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้นะเพราะว่าเราก็ ไม่ได้ทำเรื่องนี้โดยตรงแต่ว่าก็ได้มาทำก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้นะสำหรับ
ครับ
คุณภูวดลเองนะแล้วก็ สำหรับเด็กๆนะมี
ครับก็มีทีมงานด้วย
ทีมงาน นะทีมงานนะครับครับ โอเคครับก็ต้องขอบคุณคุณภูวดลนะครับครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่กับ นักศึกษาของ ภาควิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธานะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์กิตติภูมิเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับชื่อเบนซ์กับกีตาร์ก็เบนซ์กับกีตาร์ก็มีส่วนร่วมในการที่จะมาช่วย ตรวจสอบ สะพานด้วยเช่นเดียวกันก็อยากจะถามว่าวันนี้บทบาทของเบนซ์กับกีตาร์เนี่ยมาทำอะไรครับ
ครับก็ขอสวัสดีท่านอาจารย์อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในส่วนของบทบาทของผมเนี่ยก็คือจะเป็นคนเก็บข้อมูลในการทดสอบสะพานนะครับก็จะเป็นในส่วนของค่า strain ที่เกิดขึ้นในโครงสร้าง
ครับ ครับ
ค่าตัว deflection หรือระยะการแอ่นของโครงสร้างครับผมแล้วก็จะเป็นส่วนของค่าความเร่งหรือ
ครับ อ๋อมีความเร่งอ๋อครับครับ
ข้อมูลที่เราจะเอาไปทำในส่วนของ dynamic test นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะแนะนำอุปกรณ์ทีละอย่าง
ครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย
นะครับผมก็คือในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับจะเป็นอุปกรณ์สำหรับวัดค่าความเร่งที่เกิดขึ้นในโครงสร้างของสะพานนะครับเราจะเรียกว่าตัวนี้ว่า
อ๋อ
accelerometer
เออ
ครับผม
ไม่เข้าใจว่าความเร่งในตัวโครงสร้างมันคืออะไร
ครับผม
ทำไมมันต้องมีความเร่ง
ก็คือในตัวความเร่งนะครับเราจะเอาตัวข้อมูลตัวนี้ไปเพื่อ แปลงเป็นตัวข้อมูลการสั่นหรือ natural frequency ของโครงสร้างใช่
อ๋อเป็นการสั่น อ๋อเป็น natural frequency ที่เกิดขึ้น
ใช่ ครับผมครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ตัวแรกที่เราใช้
โอเค อันนี้เรียกว่า accelerometer
ครับผมครับต่อไปก็จะเป็นตัวในส่วนของการวัดระยะแอ่นหรือตัว
ครับ
deflection ของโครงสร้างครับก็คือ
อ๋ออันนี้จิ้มจิ้มอย่างนี้เหรอหรือไงอ๋อ
ใช่อันนี้ใช่ครับก็คือจิ้งเป็นแนวตั้งฉาก 90 องศาครับก็คือ
อ่าอ่าอ่า
เมื่อมีน้ำหนักบรรทุกผ่านครับบนของโครงสร้างใช่ครับมันก็จะมีการกดแล้วก็จะเป็นการส่งข้อมูลเข้าไปที่
มันก็กดลงมาตึ๊ก อ่า อ๋ออันนี้เราเรียกมันว่าอะไร
ตัว อ่า LVDT
LVDT เนาะนี่คือ
ครับผม
LVDT วัดการเคลื่อนตัวในแนวดิ่งโอเค
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ครับครับต่อไปก็จะเป็นตัว อุปกรณ์ strain gauge นะครับ ครับตัวอุปกรณ์ strain gauge ตัว
อ๋อตัวนี้ก็คือที่ติดอย่างนี้เย็บเข้าไป
ใช่ครับเข้ากับตัวคานของโครงสร้างหรือ
อ่า อ่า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 
ตัวผิวของโครงสร้างที่เราจะวัด ครับผม
แล้วมันจะวัด strain ได้ยังไงเนี่ยดูแล้วมันไม่น่าจะมันดูมันไม่น่าจะมันดูมันแข็งมากเลย
ครับครับตัวกระบอก ครับตัวนี้เราก็จะทำการขันอุปกรณ์ตรงนี้ออกก่อนครับแล้วตัวนี้มันก็จะเป็นใช่ครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้มันจะเป็นกระบอกยืดหด
อ๋อคลายตัวมันโอเค อ๋อมันก็ถ้าสมมติว่าคานแอนมันก็จะตืด
ตัว ใช่ครับมันก็จะเกิดการยืดหดของตัวโครงสร้างแล้ว
อ๋อแล้วมัน sensitive พอที่จะวัดได้เหรอ
โอ้ตัวนี้หลักไมโครเลยครับ
เหรออ๋อ
ครับผม ได้ครับ
อันนี้เราเรียกว่าเป็น strain gauge อ๋อ
ตัว strain gauge
strain gauge แล้วทุกอย่างต้องปลั๊กเข้ากับ
ครับผม วัดค่า strain ทุกอย่างที่กล่าวมานะครับก็คือเราต้องเชื่อมต่อเข้ากับตัวกล่อง node นี้ครับหรือเราเรียก ในชื่อทางการว่าตัว Data Logger ก็คือตัว
อันนี้คือ Data Logger
ครับตัวเก็บข้อมูลตัวนี้
อ่าอ่า
ตัว node ตัวนี้เราจะมีหลายประเภทหลายของบริษัท
อ่าฮะ
แต่ว่าในทุกงานนะครับเราจะปรับปรุงให้เหมาะกับในส่วนของหน้างาน
ครับ
ครับผมว่าเราจะเอาตัวไหนมาให้เหมาะกับการเดินทางกับการติดตั้งให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้กระทบต่อการปิดถนนหรือการสัญจรของชาวบ้านครับ
เออ แล้วเวลาวัดเนี่ยมันจำเป็นไหมว่าเราจะต้องมาอยู่ที่นี่มาเฝ้าหรือว่าข้อมูลมันผ่านระบบ เหมือนกับใช้ผ่านมือถือเลยอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ ครับก็
เราทำได้ขนาดนั้นไหม
ก็ตอนนี้ครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยเราก็กำลังพัฒนาระบบที่ว่าเป็นการ Health Monitoring Bridge นะครับก็คือการตรวจสอบวัดโครงสร้างสะพานแบบไม่ต้องมีคนเฝ้าหรือไม่ต้องมีคนมาอยู่ที่ตำแหน่งสะพานที่เราจะทำการตรวจวัดครับผม
เออเออ อ๋อก็ให้มัน detect แล้วก็ส่งเข้าไปเราก็
ข้อมูล ใช่
real time
ใช่เป็นแบบ real time ครับผม
อ๋อ
ครับตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการพัฒนาอยู่
แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับเครื่องมือถูกขโมยนะอันนี้มันป้องกันตัวเองได้ไหมการถูกขโมย
อ๋อ <laughs> แล้วเครื่องมืออุปกรณ์การขโมยเนี่ยเราก็ต้อง
<laughs> ต้องมีคนเฝ้าไหมอันนี้คนต้องเฝ้าไหม
เราจะทำเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับเราจะไม่ได้เอา strain gauge มาติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับเราจะเป็นอุปกรณ์อีกชุดหนึ่งเลยดีกว่าครับผมครับเพราะเราจะใช้อุปกรณ์แตกต่างกันเพื่อความปลอดภัยในอุปกรณ์เพราะ
อ๋อเหรอ อ๋อ แต่ว่าแบบนี้เนี่ยต้องมีคนเฝ้าไหม
ถ้าแบบนี้ควรจะมีครับเพราะว่าเรื่อง
ใช่เพราะดูมันดูแบบมีเรื่องมีอลังการ
มีเรื่องสายไฟมีเรื่องอะไรพวก่นี้ครับสายไฟนี่จะเป็นสิ่งที่เราโดนขโมยบ่อยมาก
ใช
<laughs> ซึ่ง
อ๋อแล้วอย่าง strain gauge นี่เขาเอาไปทำอะไรได้ไหมหรือเอาไปก็ไม่น่าจะทำอะไรได้เนาะ
เราก็ไม่อยากจะเสี่ยง ถ้าคนไม่มีความรู้
ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเออเป็นเศษเหล็กอ่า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 
ใช่ครับก็เอาไปขายเป็นเศษเหล็ก ครับผม ครับผมก็
โอเค
ครับก็ในส่วนของการตรวจสอบสะพานก็มีอุปกรณ์ประมาณเท่านี้ครับที่จะแนะน
โอเคเอาแล้วนี่ชื่ออะไรนะ
ำกีตาร์
กีตาร์แล้วกีตาร์ทำอะไรเนี่ยมา <laughs> กีตาร์ตอนนี้เรียนอยู่ปีไหนแล้วครับ
ปีสี่ครับ
เนอะก็เรียนอยู่ปีสี่
ฝึกครับเป็นนักศึกษาฝึกงานครับครับ
เป็นสหกิจ
ครับผม
อ๋อแต่สหกิจอยู่ที่ภาควิชา
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงดีไหมได้องค์ความรู้ไหม
อ่าได้เยอะเลยครับ
อ๋อได้ความรู้ด้วยเนาะโอเค เออกีตาร์บอกได้ความรู้ ได้ตังค์ด้วยไหมกีตาร์
ก็มีบ้าง
ก็มีบ้างก็มีบ้างนะแล้วมีประโยชน์เนาะ มีประโยชน์เนาะเพราะว่าในบางเรื่องเนี่ยผมว่า
ครับผม
นักศึกษาคนอื่นก็คงไม่ได้เห็นเนาะก็ไม่ได้เห็นว่าเรื่องพวกนี้ทำยังไงอะไรมันก็น่าจะเป็นองค์ความรู้พิเศษที่ติดตัวเราเนาะ
ใช่ครับ ครับ
เหมือนอย่างเบนซ์เนี่ยเบนซ์นี่ก็ จบปริญญาโทแล้ว
ใช่ครับ
แล้วยังไม่ยอมไปไหน
<laughs> ยังไม่ไปไหนครับยัง
เหรอยังอยู่กับอาจารย์อยู่
สนใจเรื่องการทดสอบ
ยังทำเรื่องนี้ก็ดีนะก็ทำให้เก่ง ก็สามารถที่จะเป็นผมว่ามันก็เป็นอาชีพอย่างหนึ่งเนาะไม่ใช่ว่าใครทำได้ทุกคนเนาะ
ครับผม ใช่ครับมันก็โอกาสในการมาทำงานตรงนี้มันก็ไม่ได้มีเยอะ
ใช่ใช่ใช่โอเค
ครับผมเรามีโอกาสแล้วก็ลองคว้าไว้ก่อน
โอเคดีมากเลยครับ
ครับ ได้ลอง มาทำ
โอเคดีมากครับก็ต้องขอบคุณ2คนนะครับ
ครับครับ
ที่มาร่วมรายการในวันนี้แล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ขอบคุณพระอาจารย์ ครับ ครับขอบคุณมากครับ
แนะนำคนให้ดูด้วย โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยากจะถามอาจารย์กิติภูมิว่าการตรวจสอบสะพานเนี่ยเมื่อไหร่ถึงจะต้องมีความจำเป็นที่ต้องตรวจสอบกัน
ครับ ครับ ครับเคสของการตรวจสอบสะพานเนี่ยมันจะมีอยู่3กรณีแล้วกันครับที่จะต้องมีการตรวจสอบ
ครับ
ครับเคสแรกเนี่ยก็คือสะพานที่ก่อสร้างใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะส่งมอบให้กับทาง
อ๋อต้องตรวจสอบอ๋อครับครับ
หน่วยงานราชการ ในบางกรณีเนี่ยก็จะมี TOR ว่าจะต้องตรวจสอบว่าหน่วยงานที่ทำการก่อสร้างหรือผู้รับเหมาที่ทำการก่อสร้างเนี่ยสะพานมีความมั่นคงแข็งแรงดีพร้อมจะส่งมอบ ครับอันนั้นก็คือเป็นกรณีที่1ที่จะต้องมีการตรวจสอบกำลังรับน้ำหนักของสะพาน
อืม ครับ
ครับส่วนกรณีที่2ก็คือสะพานเก่า ครับผ่านการใช้งานมานานและไม่ค่อยมั่นใจกับความปลอดภัยของตัวสะพาน อาจจะต้องมีการตรวจสอบเพื่อประเมินว่าสะพานนั้นเนี่ยมั่นคงแข็งแรง
ครับ
พอที่จะใช้งานได้ครับ ส่วนในกรณีที่3ก็คือกรณีที่สะพานเนี่ยได้รับการเสริมกำลังแล้วอยากจะตรวจสอบว่าการรับน้ำหนักของสะพานเนี่ยดีเปรียบเสมือนสะพานที่ก่อสร้างใหม่หรือเปล่า ครับก็จะมีทั้งหมดอยู่3กรณีครับที่ผมได้ทำมา
ก็เป็นการเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้สะพาน
ใช่ครับจะได้ใช้สะพานได้อย่างมั่นใจว่าสะพานมีความแข็งแรงเพียงพอ
ครับแล้วทีนี้กรรมวิธีการตรวจสอบเนี่ยทั้ง3แบบที่อาจารย์ว่าเหมือนกันหมดไหมครับหรือว่ามีความผิดแผกอย่างไร
ในองค์ประกอบหลักเนี่ยเหมือนกันหมดครับเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเดิมเนี่ยที่ผมอธิบายไปการตรวจสอบเนี่ยเราจะดูคานดูเสาเป็นหลัก
ครับ
ในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีการดูการ movement ของจอยด้วย
อ๋อ
ครับในบางกรณีสะพานถูกใช้งานไปนานไม่แน่ใจว่าจอยยังขยับได้ดีหรือเปล่าเราก็จะมีการติดเซ็นเซอร์เพื่อดูการขยับตัวของจอยด้วยว่าไม่เกิดการยึดรั้งกับตัวโครงสร้างด้วย
อ๋อ อ๋อครับเพราะถ้ายึดรั้งก็อาจจะทำให้คอนกรีตเกิดแตก
ครับ เกิดแตกมี stress ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นกับตัวโครงสร้าง
ครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับรายการโยธาน่ารู้ในเรื่องของการตรวจสอบสะพาน
ครับ
ก็น่าจะ มีข้อมูลนะครับแล้วก็เป็นองค์ความรู้ให้กับพวกเรานะครับว่า ในการตรวจสอบสะพานนั้นมีกรรมวิธีอย่างไร นะครับแล้วก็ตรวจสอบเพื่อวัตถุประสงค์ใดสะพานใหม่ก็ต้องตรวจสอบสะพานเก่าก็ควรตรวจสอบเมื่อมีการซ่อมบำรุงแล้วก็ควรตรวจสอบทั้งนี้ก็เพื่อความมั่นใจให้กับผู้ใช้สะพาน ผู้สัญจรทั่วไปนะครับครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรายการโยธาน่ารู้กับลุงพานิช อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการของเราแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านรองศาสตราจารย์ดร.กิตติภูมิ รอดสินนะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ